อเมริกาตอนที่แปด ผมนั่งรถประจำทางมาถึงเมืองบอสตัน B O S T O N Boston เพื่อต่อรถไปที่ New Hampshire N E W New H A M P S H I R E Hampshire New Hampshire หิวก็หิว เพราะจากเจ็ดโมงเช้าหลังจากมิสเตอร์ดัส ส่งขึ้นรถแล้วผมก็ไม่ได้กินอะไรอีกเลย มาถึงบอสตัน เวลาบ่ายสามโมงเย็น หิวจัด รีบลงซมซานไปถามหาร้านอะไรก็ได้ เมื่อพบแล้วก็สั่ง Jumbo Hot Dog J U M B O Jumbo H O T D O G Hot Dog Jumbo Hot Dog โดยไม่ได้คำนึงถึงราคาค่างวดใดๆทั้งนั้น กินกับโค้ก C O K E Coke อีกถ้วยใหญ่ก็พอประทังความหิวไปได้บ้าง แล้วก็นั่งรถต่อมาลงที่เมือง Nashua รัฐ New Hampshire ใกล้กับออฟฟิศ O F F I C E Office คุณต่อย พอผมลงจากรถก็มีเจ้าหน้าที่มาบอกว่า คุณต่อยโทรศัพท์มาบอกให้ผมนั่งรอที่สถานี อีกสักครู่จะมารับ ผมได้อยู่ที่บ้านอัลเฟรดและคุณต่อย ในวงเล็บ ลุงและป้าของแป๊กประสบ ในสุดสัปดาห์นั้นอย่างสุขสำราญบานใจมากทีเดียว พอวันจันทร์อัลเฟรด ก็ขับรถพาผมไปที่ Perkins P E R K I N S Perkins เป็นอันว่าไม่มีปัญหาใดๆ ขณะที่อยู่นิวแฮมป์เชียร์ และที่บอสตัน ผมก็มีความสุขพอสมควรตามอัตภาพ ตอนที่อยู่ Perkins ทางสถาบัน Perkins เขาก็ต้อนรับผมสมกับฐานะตัวแทนของมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยอย่างเต็มที่ แตกต่างกับตอนที่ผมเป็นนักศึกษา ฝึกหัดครูสอนคนตาบอดที่ผมได้มาเมื่อเจ็ดปีที่แล้วเป็นอันมากทีเดียว คราวนี้ได้พบปะกับเพื่อนฝูงเก่าๆ ได้ไปเยี่ยมชมสถานที่เก่าๆ รำลึกถึงความหลังก็เกิดปีติ ได้ไถ่ถามถึงคนที่เคยอยู่ร่วมกันมา ปรากฏว่ามีครอบครัวลูกเต้ากันหมดเกือบทุกคน มีความเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิง ทั้งสถานที่และวัตถุ นี่แหละที่เขาว่า กาลเวลาเป็นเครื่องเน้นความไม่แน่นอน เมื่อผมมีความสุข อุปสรรคและปัญหาต่างๆ มันก็ไม่เกิด มันก็เลยไม่ค่อยจะมีเรื่องเล่าให้ฟังถึงความเซ่อซ่าของผมมากนัก สรุปที่เพอร์กินส์นี้ไม่มีอะไรจะเล่าให้ท่านสะใจ ต้องมาฟังตอนที่ผมเดินทางไปเมืองชิคาโก C H I C A G O Chicago ดีกว่า เช้าวันเสาร์เดือนมีนาคม อากาศกำลังเย็นสบาย ผมสั่งรถแท็กซี่ T A X I Taxi ให้มารับในเวลาตีห้า ต้องชมว่าเขาตรงเวลาจริงๆ ไม่คลาดเคลื่อนเลยแม้แต่นาทีเดียว เขากดแตรเวลาตีห้าตรงที่หน้าประตูที่พัก ผมก็ทั้งลากทั้งถีบสัมภาระอันมากมายของผมมาขึ้นรถเพื่อไปสนามบินโลแกน L O G A N Logan ที่เมืองบอสตัน B O S T O N Boston รัฐแมสซาชูเซตส์ M A S S A C H U S E T T S Massachusetts ขึ้นเครื่องบินไปชิคาโก ไปถึงก่อนเวลานานทีเดียว เพราะเชื่อตามคำของเชคสเปียร์ที่ว่า ไปถึงก่อนสามชั่วโมงดีกว่าไปช้าเพียงนาทีเดียว ผลจากความเชื่อนี้ทำให้ผมยืนเข้าคิวหน้าช่องขายตั๋วเกือบสามชั่วโมงจริงๆ เอาว่าเครื่องลงจอดที่ชิคาโกเรียบร้อย ความจริงเมื่อเจ็ดปีก่อนผมก็เคยมาเมืองนี้แล้ว สนามบินที่นี่ชื่อโอแฮร์ ผมบอกเขาว่าจะไปเมืองคาลามาซู รัฐมิชิแกน M I C H I G A N Michigan เขาก็บอกว่า ดวงคุณไม่ดีนะ ไม่น่ามาวันเสาร์ เพราะในวันธรรมดามีรถประจำทางไปถึงเมืองคาลามาซูเลย มีทุกวันยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ ผลลัพธ์ก็คือ ผมจะต้องทั้งลากทั้งถีบกระเป๋าของผมไปหาสถานีรถไฟใต้ดินในบริเวณสนามบินนั่นเอง ต้องลงไปข้างล่างอีกหลายชั้น ขณะนั้นก็มีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งมาจากต่างเมืองต่างรัฐ ผมก็เลยเกาะกลุ่มเขาไปขึ้นรถไฟใต้ดิน ผมตีตั๋วราคา ยี่สิบ เซนต์ซึ่งจะไปลงสถานีคลินตัน C L I N T O N Clinton เพื่อจะได้ขึ้นรถไฟธรรมดา ในวงเล็บ Amtrak A M T R A K Amtrak เพื่อไปเมืองคาลามาซู บรรดานักท่องเที่ยวเหล่านั้นพอขึ้นรถได้ก็ไปดูและศึกษาแผนที่กัน เขามีน้ำใจดีมาถามผมเหมือนกันว่าจะลงสถานีอะไร เมื่อบอกไปเขาก็กลับมาบอกผมว่า พวกเราจะลงสถานีข้างหน้านี่แหละ พอเราลงไปแล้วคุณก็นับไปอีกสิบสี่สถานีจึงจะถึงสถานีคลินตัน คุณจะได้เปลี่ยนไปขึ้นรถไฟแอมแทร็กต่อไป ผมก็ขอบคุณพวกเขาที่เอื้อเฟื้อบอกทางให้ พอพวกเขาลงไปแล้วก็มีชายคนหนึ่งมาถามผมว่า คุณจะลงที่สถานีที่ต่อรถแอมแทร็กไม่ใช่หรือ ผมก็รับว่าใช่ คุณอย่าได้ไปเชื่อพวกนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เลยเพราะว่ามันซื่อบื้อ พวกเขาไม่รู้จักเมืองชิคาโกหรอก ความจริงแล้วสถานีนี้แหละคือสถานีคลินตัน และสามารถต่อรถแอมแทร็กต่อไปได้ ผมงงเป็นหมานำทางเมื่อมีหมอกลงมากเลย ไม่รู้ว่าใครโกหกกันแน่ อาศัยฟังประกาศจากพนักงานขับรถก็ฟังไม่ได้ความเพราะไม่รู้ว่ามันพูดภาษาอะไรกันแน่ พวกฝรั่งเองก็ฟังประกาศไม่รู้เรื่องเหมือนกัน คงจะคล้ายๆกับกระเป๋ารถสองแถวของเรานั่นแหละ ผมต้องมางุมมางาหราไปหาคนขับรถแล้วถามว่าผมควรจะลงรถที่ใดเพื่อจะไปต่อรถไฟอัมแทร็กเขาจึงประกาศผ่านไมโครโฟนว่าสถานีหน้าคือสถานีคลินตัน ผู้ที่มีความประสงค์จะลงต่อรถไฟอัมแทร็กเชิญลงสถานีนี้ได้เลย ผมโล่งใจ พลันก็นึกใจหายวาบวาบ ถ้าผมไปเชื่อนักท่องเที่ยวแปลกถิ่นแต่มีน้ำใจดีเหล่านั้นผมจะหลงไปไหนก็ยังไม่รู้เลยล่ะครับติดตามอ่านเรื่องอเมริกาต่อไปนะครับ ยังมีอีกหลายตอนครับ